ยิ้มหวานเกินไปแล้วเด้นี่ ชมพู่ยังเชียร์อาทิวอยู่เด้อ
โอ้ยบ่ต้องแช่อาทิวได้แล้ว อาทิวคือสิมีความสุขกับสาวแพมมีไปแล้วล่ะ
โอ้ย คนอย่างอาทิวน่ะบ่มีทางไปมักเอื้อยแพมมี่ดอกน่าบ่เหมาะสมกันเลย เอื้อยแพมมี่น่ะเรางามอยู่ แต่ว่าเราแห้งโพด จักหน่อยอาทิวก็ถืกเพิ่นหลอก จักหน่อยก็ถืกทิ่มนั่นตัว
ก็แล้วแต่บุญพลาเพิ่นลาไอ้ทิวเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพิ่นก็ต้องเลือกคนที่สิอยู่นำเพิ่นได้ ในชีวิตจริงอะ คนที่เฮาฮัก อาจสิบ่แม่นคนที่เฮาเลือกก็ได้
มันก็แม่นเนาะ ในชีวิตจริง คนที่เฮาฮัก อาจสิบ่แม่นคู่เฮาก็ได้
น่าสงสารอาทิวนะ ต้องมารับบทเจ้าชายผู้เสียสละ
ใช่ อาทิวรักนาตาหลามาก พอรู้ว่าตัวเองไม่สบาย ก็เลือกที่จะตัดใจจากเขา
นั่น ดาว่า ผู้หญิงอย่างน้าดาหลาเนี่ย คงอยากจะอยู่กับคนที่ตัวเองรักเขาไม่ได้สนใจหรอกผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะมีเงินหรือเปล่า
อาทิวคงไม่อยากให้นาตาลาเสียใจ ถ้าอาทิวไม่อยู่แล้ว อาทิวคงสบายใจมากกว่า ที่มีคนดูแลนาตาลาได้ดีกว่าเขา
โอ้โหอาทิว
ชาวบ้านที่นี่เขาน่ารักดีนะครับ
โอ้ยกับคุณผู้ตะวันไปเว้าเอาใจขนาดนั้น นี่ขั้นเป็นพระเอกหมอลำนะคะพวงมาลัยเต็มข้อเลยได้ค่ะเนี่ย
จริงเหรอครับ
แม่นค่ะ
เอาลูกกันพี่น้องฟ้าน้ำกันแล้ว มือนี้ดีใจจังเลยมือนี้ดีใจจังเลยต้อนรับลูกเขยลูกสาวนี่เนาะอ่อนซอนทั้งรวยทั้งรออ่อนซอนละทั้งรวยทั้งรอถือใจแท้หนอแม่ขอหับสอนเป็นตาสะอ้อนชื่นใจนักนะเป็นตาสะอ้อนชื่นใจนักนะเอาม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 า เอามาละมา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 เต็มที่เลยนะบ่ต้องเกรงใจมือนี้สิจัดโบกใหญ่ๆเฮ้มือนี้สิจัดโบกใหญ่ๆสมกับที่ใจรอคอยมานานสดชื่น บิกบานม่วนใจอีหลีสดชื่นเบิกบานม่วนใจอีหลี
หากคำว่าฮักของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาดอ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮักน้องเขียนลงบนใจอ้ายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี โอ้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 ยใจอ้ายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกแกนเข้ากลมช้ำใจ ตัดผมลาสวยยามตายน้ำตายังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา แค่ลมความคิดฮอดเบาเบา พัดโดนหัวใจก็เจ็บเกิน